สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์สนะคะ ปัญญพัฒน์ณชัชพัฒน์ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้ปรึกษานะคะพี่พอเกี่ยวกับ Personal Brand นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเฟิร์สว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นและก็สำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังเริ่มจะทำแบรนด์หรือว่าทำไปแล้วอยากจะได้โค้ชหรือคนที่ให้คำปรึกษานะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็คือประทับใจมากนะคะ เพราะว่าใน สาม ชั่วโมงนี้เนี่ยก็คือพี่พอเนี่ยได้แกะตัวเรานะว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไง แล้วก็แกะออกมาจนทำให้ได้เป็น core business core brand ของเราเองนะคะว่าเราควรจะทำในรูปแบบไหน อย่างวันนี้เนี่ยก็จากที่คุยกันไปแล้วเนี่ยก็พี่พอก็ให้คำแนะนำอย่างดี แล้วก็ให้แปลง่ายๆจากสิ่งที่ยากเนี่ยให้เราเข้าใจง่ายๆในการทำแบรนด์ branding นะคะ แล้วก็วันนี้โชคดีมากคือเราได้แบรนด์เป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ชื่อว่า First Aid Kit นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ คุ้มมากค่ะ สองหมื่น บาทใน สาม ชั่วโมงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ